ตอนนี้ก็จะมีข่าวเรื่องการตบทรัพย์นะ การตบทรัพย์การพยายามฉ้อโกงนะเดี๋ยวนี้เยอะ นะครับดารานักร้องทนายเปลี่ยนอาชีพเป็นตบทรัพย์พยายามฉ้อโกงกันเยอะแยะทำตัวเป็นนายหน้านะครับทำตัวเป็นนายหน้าอะไรครับ นะครับพาคนไปออกรายการโหนกระแสบ้าง นะเป็นทำตัวเป็นนายหน้าพาไปแจ้งความแถลงข่าวบ้าง นะมีทุกอาชีพครับทั้งพิธีกรดารานักร้องเยอะแยะมากมายนะครับ นะใช้วิธีการตบทรัพย์คำว่าตบทรัพย์นี่หมายถึงการข่มขู่นะ หมายถึงการข่มขู่คำว่าตบทรัพย์นะฮะข่มขู่หมายถึงว่าข่มขู่จะแฉเขา เอาเรื่องเขามาปูดมาอะไรต่างๆเรียกเงินเรียกทองนะครับอย่างตอนนี้ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็โดนกล่าวหาไปเรียกเงินบอสพอฮะ10-20 ล้าน เราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเขาหรอกก็ถูกแจ้งความกันอยู่ก็โดนข้อหากรรโชกคือไปข่มขู่เขา เนี่ยไปรู้เรื่องราวมาว่าเขาไปโกงบ้างเป็นแชร์ลูกโซ่บ้างอะไรไปรู้ความลับเข้ามานะครับ พอรู้ความลับมาเรียบร้อยก็ นะครับก็รับเรื่องราวร้องทุกข์มา พอหลังจากนั้นก็ไปข่มขู่เขานะครับเรียกเงินเรียกทองนะครับคิดเปอร์เซ็นต์อะไรกับเขา นะครับไอ้วิธีการประเภทนี้มันไม่ใช่เป็นวิธีการตามกฎหมายเขาเลยเรียกว่าการตบทรัพย์ครับพี่น้องครับ นะก็ให้ความรู้นะเพราะคำว่าการตบทรัพย์เนี่ยหมายถึงมันไม่ใช่เรื่องความสมัครใจ นะเป็นเรื่องการข่มขืนใจไปข่มขู่เขาเรียกว่าการตบทรัพย์แต่ถ้าพยายามฉ้อโกงก็หมายถึงว่าไปโกหกเขา นะครับว่ารายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยเรียกตังค์20 ล้านไปออกได้ออกรายการได้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่าสามารถที่จะฟอกขาวได้ ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกง นะดังนั้นไอ้ตบทรัพย์กับฉ้อโกงมันจึงไม่เหมือนกัน ตบทรัพย์โทษก็หนักหน่อยเพราะรุนแรงไปบังคับไปข่มขู่เขา นะครับไอ้แบบนี้โทษก็จะไม่เกิน5 ปีนะครับมาตรงมาตราเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ความผิดฐานกรรโชกมาตรา นะครับ337นะผู้ใดขู่ว่านะครับขู่บุคคลอื่นเนี่ยให้ได้ไปทรัพย์สินเนี่ยเขาเรียกว่ากรรโชกนะมาตรา337นะพฤติกรรมก็คือเนี่ยข่มขืนใจเขาให้เขายอมให้ทรัพย์สินนะครับนะมิฉะนั้นจะแฉจะอะไรต่างๆนะครับนะอย่างเงี้ยเรียกว่ากรรโชกจำคุกไม่เกิน5 ปี นะครับนะมันมีหลายคนนะหลายอาชีพสื่อก็มีทนายก็มีทนายก็มี นะครับดาราก็มีนักร้องก็มีเดี๋ยวนี้อาชีพนี้เงินดีนะครับ ก็คืออาชีพการตบทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา337ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ทรัพย์สิน โดยทำให้เกิดความกลัว นะครับเสรีภาพชื่อเสียงอันนี้เรียกว่ากรรโชก ความผิดฐานกรรโชกจะไม่มีคำว่าทรัพย์ครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะเปิดการมองเห็นกันนะครับถ้าขู่ฆ่ามีอาวุธด้วยก็โทษหนักเพิ่ม นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการข่มขู่จะเปิดเผยความลับไปรู้ความลับของคนนั้นคนนี้มาแล้วก็นะเอามาแฉทางโซเชียลทาง ทางไหนก็แล้วแต่ทางทีวีทางอะไรต่างๆนะ นะครับแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินก็จะเปิดเผยความลับ นะจะประจานจะอะไรต่างๆอันนี้เขาเรียกว่ารีดเอาทรัพย์นะรีดรอเรือเหมือนรีดเหมือนเตารีด นะเรียกรีดเอาทรัพย์อันนี้จำคุก10 ปีนะ ถ้าเป็นการเปิดเผยความลับข่มขู่เข้ามาโทษจะหนักขึ้นตามมาตรา338เพราะนั้นใครโดนข่มขู่ นะครับเช่นสมมติมีคนมาข่มขู่ ผมรู้ความลับเดชานะถ้าไม่จ่ายตังค์ให้ผมนะผมจะไลฟ์สดเลยจะแฉเลยอย่างนี้นะครับจำคุก10 ปี นะครับนะจำคุก10 ปีนะฮะหรือไปรู้ว่าเอานะเดชามีเมียหลายคนนะนะครับสมมตินะ เดี๋ยวจะไปบอกเมียหลวงนะนะครับรู้ความลับอะไรต่างๆมาแล้วก็ไปข่มขู่อย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่ารีดเอาทรัพย์นะครับนะหรือภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่าตบทรัพย์นะครับแต่ภาษากฎหมายเรียกว่ารีดเอาทรัพย์รอเรือสระอีนะครับก็คือมาตรา338นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนได้ดูนะฮะเราเข้าไปใน Google ก็ได้แล้วพิมพ์คำว่ารีดเอาทรัพย์มันจะขึ้นเลยรีดเอาทรัพย์มาตรา338พี่น้องก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้พี่เดก็จะมาให้ความรู้นะครับการติดตามรายการพี่เดเนี่ยได้ประโยชน์พี่เดทำมา20 กว่าปีแล้วโดยเฉพาะ เว็บไซต์ decha.com www.decha.com decha.com มีผู้เข้าไปเยี่ยมชมเนี่ย นะรวมเป็นจำนวนครั้งอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ70 กว่าล้านคิดดูอ่ะมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเยอะแยะมากมายนะหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจทนายความเขาก็ไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์ของพี่เดนะครับเอาไปใช้ประโยชน์เยอะนะน้องๆทนายความเพื่อนๆนะครับเขาก็บอกว่าเว็บไซต์พี่เดมีประโยชน์มากมีเนื้อหาเนี่ยประมาณนะครับเป็นหมื่นแผ่นครับ นะครับ นะครับคดีที่เป็นข่าวนะครับนักร้องหญิงกับนักร้องหญิงกับนักร้องผู้ชายเป็นดาราด้วยตามที่เป็นข่าวเราไม่ต้องเอ่ยชื่อฮะ ถูก ทีมงานของ The icon ทีมงานบอสพอลอัดเสียงไว้สนทนา 29 นาทีเป็นข่าวเนี่ยมันชัดเจนฮะ นะมันชัดเจนเลยว่ามีการพยายามที่จะเรียกว่า พยายามฉ้อโกงไม่ใช่ตบทรัพย์นะตบทรัพย์คนละอย่าง พยายามฉ้อโกงไปรู้ปัญหาของ The icon ว่าจะต้องติดคุกติดตารางเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาสร้างภาพมาฟอกเงินมาฟอกตัวให้เอารายการโหนกระแสเนี่ยเป็นที่ฟอก นะครับนะอ้างว่าติดต่อกับหนุ่มกรรชัยแล้ว นะค่าฟอกขาว20 ล้านนะจ่ายเป็นเงินสดนะถ้าเงินสดไม่ได้ก็บิตคอยนะครับโดยที่หนุ่มกรรชัยเขาไม่รู้เรื่องไอ้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการกระทำโดยทุจริต ทุจริตนะฮะนะครับเดี๋ยวนะ มาตรา341นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็จะเปิดตัวบทกฎหมายให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ มาตรา341นะครับนี่ครับเราเข้า Google เราหาความรู้ง่ายเข้า Google ปุ๊บเดี๋ยวนี้มันสะดวกนะครับกฎหมายอาญาผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นทุจริตคือแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบโดยกฎหมายไม่มีสิทธิตามกฎหมายที่จะทำแบบนั้นนะครับหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเท็จข้อความเท็จก็คือผิดไปจากความจริงความจริงคือการชัยเขาไม่รู้เรื่องเลยแต่บอกว่าการชัยรู้เรื่องนะครับ ปกปิดความจริงเรื่องนี้ไว้แสดงข้อความเท็จคือโกหกปกปิดคือไม่บอก นะครับและโดยการหลอกลวงได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงมีระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปหลอกลวงว่ากรรชัยก็ตกลงเรียบร้อยแล้วจ่ายมา10 ล้านออกรายการโหนกระแสเดี๋ยวฟอกให้เสร็จสคริปต์จัดให้เสร็จพฤติกรรมดังกล่าวเนี้ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะสมมุตินะเราไม่ได้ไปกล่าวหาไม่ได้ทำตัวเป็นศาลไปตัดสินใคร นะครับเดี๋ยวนี้ผู้พิพากษาโซเชียลมันเยอะ แล้วนะสมมุติว่าเป็นอย่างนี้พฤติการดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าการร่วมกันฉ้อโกง นะครับทำไมเขาเรียกว่าการร่วมกันฉ้อโกงครับนะเราไปดูมาตรา 83 ครับ นะ83 นะครับ นะมาตรา 83 นะ นะครับในกรณีมีการกระทำความผิด เกิดขึ้น โดยร่วมกันกระทำตั้งแต่2คนขึ้นไปอันนี้เขาเรียกว่าตัวการนะครับเนี่ยนะเราไปดูนะฮะมาตรา 83 เขาเรียกว่าตัวการครับจดมาตราไว้เราไปค้นหาเนี่ยก็เป็นการเรียนกฎหมายแบบไม่ต้องเสียเงินโดยอาจารย์เดชาฮะเพราะผมเป็นผู้บรรยายกฎหมายให้หลายสถาบันการเงินอยู่แล้วสหกรณ์นะครับชมรมสมาคมเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพี่เดก็นำความรู้มาสอนให้กับFC เรา 2-3 ล้านคนนะครับได้รู้นะครับ อาจารย์ไลฟ์บ่อยๆนะครับจะได้ความรู้ครับขอบคุณครับนะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมานาน นะครับมานานมากหลายๆคนเนี่ยโอ้โหนานนะบางคน 10-20 ปีฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น2คน แบ่งหน้าที่กันทำนักร้องผู้หญิงวางแผนนักร้องผู้ชายเป็นคนยืนยันนะครับว่าคุยกับหนุ่มกรรชัยแล้วนะครับแน่นอน20 ล้านจ่ายสดเลยเดี๋ยวฟอกขาวให้เสร็จจบแบบ happy ending นะครับเห็นได้ข่าววันนี้ก็ทนายบอสพอลก็ไปเข้าไปในเรือนจำไปแจ้งบอสพอลเดี๋ยวเขาจะทำไมฮะทำหนังสือมอบอำนาจมาแล้วก็ให้ทนายไปแจ้งความพอแจ้งความเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับนะก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์ คดีเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยคดีตกทรัพย์พวกนี้มันจะเขาเรียกอะไร มันเป็นคดีที่มันเสื่อมเสีย นะครับเสื่อมเสียนะครับนะอะไรถ้าเกี่ยวไปเรื่องโกงเงินตบทรัพย์ฉ้อโกงเสียหมด นะครับเหมือนกับคดีของทนายตั้มอย่างเงี้ยโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงลูกความอันนี้เสื่อมเสียหมด จะจริงจะเท็จอะไรไม่รู้แต่สังคมเนี่ยตัดสินไปแล้ว นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังผมเองไม่มีปัญหาเรื่องตบทรัพย์ฉ้อโกงอะไรไม่มีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปากนะอาจจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่างมันเป็นเรื่องปกติใครจะฟ้องหมิ่นประมาทผมเนี่ยก็สบายเลยผมสามารถไปสู้คดีได้ผมไม่กลัวครับ ถ้าแพ้ก็ศาลก็รอการลงโทษโอกาสจะติดคุกติดตารางไม่มีหรอกเพราะเราไม่เคย ถูกศาลพิพากษาจำคุกอะไรมาก่อนนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่านะมีคนบางคนนะไปไลฟ์สดไปอะไรบอกว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทพี่เดเนี่ยพี่เด ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะครับแล้วก็พร้อมยินดีขึ้นสู่ศาลเพราะเราเป็นทนายความนะครับการไปศาลเป็นเรื่องปกติค่าทนายก็ไม่ต้องจ้างเพราะเราเป็นทนายเพราะฉะนั้นใครจะมาข่มขู่ฟ้องผมที่ศาลเนี่ยผมยินดีเลยครับผมพร้อมจะไปสู้คดีที่ศาลและผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับนะครับของผมก็อาจจะมีเรื่องเดียวจัดรายการแล้วหมิ่นประมาทใครฟ้องก็ยินดีครับ นะครับนะยินดีเลยครับเต็มที่เลยนะครับใครจะไปร้องเรียนมัญญาติทนายความก็เต็มที่เลยครับไม่เป็นไรเพราะกระบวนการในการพิจารณาคดีมัญญาติเนี่ยการที่เขาจะถอนใบอนุญาตมีกรณีเดียวก็คือเรื่องอะไรวิ่งเต้น วิ่งเต้นคดีหลอกลวงเงินลูกความอะไรเงี้ย นะเหมือนคดีทนายตั้มเนี่ยสมมติว่าผิดจริงอย่างเงี้ยเขาถอนใบอนุญาตแต่สำหรับผมเนี่ยการจัดรายการอะไรต่างเนี่ยมันไม่มีกฎหมายเรื่องการผิดมรรยาททนายความเพราะมรรยาททนายความเป็นกฎหมายเก่าตั้งแต่ปี28แล้ว38 48 58 68มันต้อง40 ปีไปแล้ว มันยังไม่มีไอ้พวกมือถือเฟซบุ๊กเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปร้องเรียนมรรยาทก็ตามสบายเลยนะผมไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวอะไรนะครับไปร้องก็ไปชี้แจงแค่นั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการนะเสร็จแล้วตัดสินก็ยังไปอุทธรณ์รัฐมนตรีไปศาลปกครองคล้ายๆเหมือนบิ๊กโจ๊ก นะครับนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปร้องเรียนมรรยาทจะไปฟ้องคดีหมิ่นประมาทผมพร้อมสู้ผมก็เคยโดนฟ้องหมิ่นประมาทมาเยอะแยะสมัยทนายตั้มเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมาเนี่ย50 กว่าคดีสุดท้ายก็ต่างคนต่างถอนเลิกกันไป นะครับนะเพราะว่าทนายตั้มฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับ นะทนายตั้มร้องเรียนผมผมก็ร้องเรียนกลับนะเพราะทุกคนก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์มีคนมาฟ้องผมหมิ่นประมาทผมก็ฟ้องกลับก็สู้กันไปเราเป็นทนายความไม่ต้องไปเสียค่าทนาย นะลูกน้องในสำนักงานก็เยอะแยะไป นะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงผมเลยนะครับนะมีข่าวว่าทนายเดชาจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทคดีหมิ่นประมาทไม่มีใครติดคุกหรอกครับ ยกเว้นนะครับเป็นกรณีที่มันร้ายแรงจริงๆนะครับเช่นหมิ่นสถาบันนะครับ หมิ่นอะไรต่างๆที่เป็นสาธารณะแต่ถ้าเกิดสองคนทะเลาะกันไปด่ากันมาอะไรต่างๆนี่ไม่มีอะไร น่ากลัวเลยไม่ว่าจะสุดซอยหรือปลายซอยอะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจพี่เดนะใครที่ติดตามพี่เดเนี่ยจุดแข็งของพี่เดคือให้ความรู้ทางกฎหมายเตือนภัยเตือนสติทุกวันเพราะฉะนั้นใครที่ยังรักพี่เดก็เข้ากันมาดูเยอะๆนะครับนะส่วนไอ้ที่ว่าความเห็นบางคดีอาจจะแตกต่างกับคนอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไม่เกรงกลัวใครจะมาฟ้องหมิ่นประมาทไม่เป็นไรนะฟ้องมาก็ฟ้องกลับไปสู้กันไปกว่าจะจบกันนู่นนะ5 ปี 7 ปีนะครับปีนี้ผม61ก็นะครับก็ผ่านไป7 ปีก็68แล้วมัน70แล้วนะตายไปแล้วมั้งนะ ใครถ้าอายุมากก็ถ้า80ก็7 ปีก็90พอดีก็ตายกันไปครับถ้ายังโกรธกัน10 ปีก็ว่ากันไปร้องเรียนมรรยาทก็ชี้แจงกันไปคือไม่ซีเรียส ไม่มีใบอนุญาตก็ยังให้คำปรึกษาคดีความได้เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้สอนหนังสือได้หมดไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจพี่เดว่ายังจัดรายการต่อไป นะครับและไม่เกรงกลัวใครจะมาฟ้องร้องนะ ว่ากันไปนะ นะครับ นะครับนะครับว่ากันไปครับ พี่เดจุกรูจุกรูครับนะครับไม่ต้องกลัวครับพี่เดขอบคุณมากครับอย่างคนที่รักเรายังมีเยอะส่วน FC คนอื่นเขาอาจจะเข้ามาป่วนบ้างก็แอดมินก็บล็อกไป นะครับนะครับก็เรื่องการอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเนี่ยยังมีหลายคนทนายก็มีอ้างทนายก็มีอ้างว่าเนี่ยรู้จักหนุ่มกรรชัยเป็นทนายโหนกระแสเป็นทนายโหนกระแสเยอะแยะ นะเหตุผลที่อ้างเพราะอะไรเพราะรายการหนุ่มกรรชัยเป็นรายการดัง นะครับพอไปออกแล้วมันมีผลมันมี Impact นะครับพอออกแล้วเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายไหนเสียหายปุ๊บเนี่ยมันยับเช่น the icon อย่างเงี้ยเจ๊ตั๊กป๋าเบียร์ยับครับพอออกโหนกระแสขึ้นมาเนี่ยประชาชนมันเห็นแล้วมันก็เกิดไวรัลนะเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะอ้างโหนกระแสนะอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยว่าเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างซึ่งความจริงเนี่ยหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะไปต้องเรียกเงินเรียกทองนะครับนะเข้าใจนะผมเองก็เป็นเพื่อนกันคุณหนุ่มกรรชัยคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นทนายที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสใครก็แล้วแต่จะไปอ้างว่าสนิทไปเรียกเงินเรียกทองนะมีหลายคนนะครับโทรมาหาผมบอกพี่เดแนะนำให้รู้จักหนุ่มกรรชัยหน่อยขอเบอร์หนุ่มกรรชัยเมื่อวานยังมีนะผมบอกผมให้ไม่ได้หรอกถ้าคุณอยากจะออกรายการโหนกระแสคุณก็ไปติดต่อที่เขา นะถ้าเขาไม่ยอมให้ออกก็คุณก็มาออกรายการผมก่อนก็ได้ถ้าเห็นมันดังปุ๊บเดี๋ยวคุณหนุ่มก็สนใจเขาก็เรียกเขาไปออกเองนะครับในแต่ละวันเนี่ยคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็มีทีมงานของเขาในการพิจารณาว่าคดีแบบไหนควรจะออกหรือไม่ออกอย่างไรนะครับถ้ารายการคุณหนุ่มไม่ออกก็ไปออกรายการถกไม่เถียงช่อง7ก็ได้เปิดปากกับภาคภูมิก็ได้ นะครับนะรายการต่างๆเนชั่นก็มีช่องวันก็มีช่อง8ก็มีอมรินทร์ก็มีนะครับมันมีหลายช่องนะครับเพราะฉะนั้นในการที่ท่านจะออกทีวีมันมีหลายช่อง ท่านก็รวบรวมไปนะครับแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงก็ส่งข้อมูลส่งอะไรมาให้ผมก็ได้ผมก็ส่งไปให้นักข่าวเขาพิจารณาดูว่าเขาจะออกหรือไม่ออกไม่ต้องเสียเงินนะครับเมื่อวานนี้ก็มีครับเป็นลักษณะของการหลอกลวงครับอ้างว่ามีสลากโควต้าลอตเตอรี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็อ้างว่าคนใหญ่คนโตในสำนักงานสลากแล้วเขาก็เสียเงินเสียทองไปคนละ5 ล้าน10 ล้านเมื่อวานนี้มาปรึกษาผมคนที่มาปรึกษาผมนี่ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นเพื่อนกับเพื่อนผมเอง นะครับเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมเนี่ยก็โดนหลอกฮะอ้างว่ามีโควต้าสลากนะลงทุนแบบนี้นะคุณได้กำไร 3% นะเขาหมดไป5 ล้านครับ ปรากฏว่าไงฮะสุดท้ายมาทราบครับโอ้โหมีครับเมียของผู้ประกาศข่าวก็โดนเมีย นักข่าวรุ่นใหญ่ก็โดนเมียรัฐมนตรีก็โดนโอ้โหโดนไปคนละ5 ล้าน10 ล้านเนี่ย เมื่อวานนี้ลูกความผมโดนไป5 ล้าน10 ล้านเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อไอ้โควต้ากองสลากอะไรต่างไม่มีอ้างมาได้มาจากนายกสมาคมนั่นคนนี้นะครับไม่เป็นความจริงนะครับไอ้เรื่องโควต้าลอตเตอรี่เนี่ยมันยังหลอกกันได้นะผมก็ไม่เข้าใจนะก็ยังมีคนหลงเชื่อหลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อหลงอะไรเยอะนะครับเยอะนะครับเนี่ยหลอกลวงเนี่ยเรื่องโควต้าสลากแล้วก็มีหลอกขายลดราคาถูกนี่ก็หลายคดีที่มาปรึกษาผมนะหลอกครับแล้วก็หลอกยาเบาหวานก็มีนะ วันก่อนผมไปกองปราบไปให้การในคดี the icon นะครับก็ปรากฏเจอนะครับหลอกขายยาเบาหวานบ้างนะอาหารเสริมบ้างกินไปแล้วเบาหวานหายเบาหวานมันรักษาไม่หาย นะครับมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายก็ต้องกินยาคุมกันไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อนะใครพบอะไรแปลกๆส่งมาให้พี่เดนะครับ ส่งมาเลยข้อมูลอะไรต่างๆจะมาด้วยตัวเองหรือส่งมาได้แล้วพี่เดก็จะมาเล่าสู่กันฟัง พี่เดยังมีประโยชน์ต่อสังคมเยอะนะครับยังมีประโยชน์ต่อสังคมเยอะอย่างน้อยๆเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องประชาชนที่เป็น FC เนี่ย นะครับต้องไม่ผิดหวังกับพี่เดเพราะว่ามีอะไรก็เอามาแล้วก็พี่เดก็นำมาพูดเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนได้การฉ้อโกงอิทธิพลต่างๆนะครับส่งมาแล้วผมพูดให้หรือจะเข้ามานั่งไลฟ์สดกับพี่เดก็ได้ ก็ยินดีรับใช้นะครับสำนักงานก็อยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพซอยโรงพยาบาลสินแพทย์เอารายละเอียดเข้ามานะครับคดีไหนไม่คืบหน้าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกต้องการส่งข้อมูลให้นักข่าวพอได้มาปุ๊บผมส่งเลย ตังเติงอะไรไม่ต้องเสียเราเอาข้อมูลส่งให้นักข่าวเขาก็จะไปศึกษาไปดูนะครับเดี๋ยวนี้นักข่าวเนี่ยเขาเจาะลึกนะช่อง8อมรินทร์ไทยรัฐช่อง3ช่องวันช่องเนชั่น ต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเจาะลึกนะทำงานบางทีเร็วกว่าตำรวจอีกนะช่อง8ช่องอมรินทร์อย่างเงี้ยโอ้โหเร็วฮะ นะครับเนี่ยอย่างช่องคุณพุทธะอย่างทีไปโอ้โหรู้เลยครับนะทีมงานทนายตั้มไปอยู่ตรงนั้นคนนี้นายนุสาลินีอยู่ตรงไหนไปเฝ้าหน้าบ้านนะตำรวจมาค้นวันไหนนะตำรวจยังไม่ได้แถลงข่าวเลยนะช่อง8ช่องอมรินทร์รู้ล่วงหน้าแล้ว นะครับรู้ล่วงหน้าแล้วอันนี้ก็คือความดีของนักข่าวช่วยในการติดตามความคืบหน้าคดีทำให้มันจะมีการล้มคดีก็ยากเพราะเป็นข่าวใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะส่งข้อมูลอะไรเนี่ยไปแจ้งความไปร้องเรียนแล้วไม่คืบหน้าเลยส่งมาให้พี่เดหรือจะเข้ามาพี่เดก็ส่งให้กลุ่มนักข่าวนะครับของพี่เดนี่มีกลุ่มนักข่าวนะครับอยู่ในกลุ่มกันนี่โอ้โหเยอะเกือบ300คนทุกช่องนะท่านอยากจะส่งไปช่องไหนท่านก็บอกมาแล้วพี่เดก็จัดการให้นะอันนี้คือข้อดีของพี่เดก็ยังไงไงก็รักพี่เดไว้ ความเห็นต่างคดีทนายตั้มก็มีบ้าง เราเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันก็ความรักเพื่อนอะไรต่างก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ยังไงไงรักพี่เดไว้และพี่เดยังมีประโยชน์ให้ความรู้ทุกวันนะครับใครอยากจะออกรายการโหนกระแสไม่ต้องไปเสีย300,000นะครับมีทนายมีทนายไปเรียกเงินเรียกทองของผมไม่มีนะคนมาแถลงข่าวมาอะไรต่างไม่เคยเก็บเงินครับนะผู้เสียหาย the icon เนี่ยไปถามคุณต้นอ้อดู นะครับไม่มีครับ มาถึงก็นั่งไลฟ์สดทำคำร้องไปแจ้งความติดตามคดีให้เสร็จนะคดี the icon เดี๋ยวเราก็ตามต่อนะครับแต่ส่วนทนายของบอสพอเขาทำหน้าที่ของเขาดีทนายอ๋องเนี่ยผมก็รู้จักเขานะน้องคนนี้อายุ35 ปีเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีคอยไปเยี่ยมลูกความเสร็จแล้วลูกความก็บอกมาว่าให้ดำเนินคดีคนนั้นคนนี้ นักร้องหญิงไปตบทรัพย์นักร้องชายดาราไปตบทรัพย์ นะครับนักร้องคนนั้นคนนี้เอาข้อมูลเท็จไปใส่ร้ายเขาทนายคนนี้ไปเรียกเงินต่างๆเขาก็เอามาแฉมาอะไรก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ ไม่ว่าทนายทนายหรืออะไรต่างๆถ้าไปเรียกเงินเขาไปตบทรัพย์เขาเนี่ยสมควรติดคุกไม่ว่าใครครับ ไม่ว่าจะเพื่อนผมหรือใครหรือทนายตั้มสมมติว่าทำจริงนะก็สมควรติดคุก นะผมไม่เคยสนับสนุนส่วนการว่าความสู้คดีก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าไอ้การหลอกลวงอะไรต่างๆผ่านสื่อมันเยอะ ขายของขายบ้านขายอะไรต่างๆนะมันเดี๋ยวนี้มันโจรผู้ร้ายเยอะนะ เพราะฉะนั้นที่ฟังรายการแล้วพบเห็นเรื่องราวอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับนะอะไรที่เป็นประโยชน์ที่อยากจะฝากให้พี่เดเตือนภัยเนี่ยก็แจ้งมานะครับก็ยินดีครับนะครับFC 3 ล้านคนผมหนึ่งในนั้นครับพี่เดคุณธินกรขอบคุณมากครับนะครับใครที่ติดตามผมมานานเนี่ยให้นึกถึงคุณงามความดีของผมไม่ใช่ว่าพอผมไปเห็นต่างกับคดีของพี่อ้อยปุ๊บเนี่ยโอ้โหจะทิ้งผมเลยเหรอนะคุณงามความดีผมก็เยอะผมเพียงแต่ว่าผมรักเพื่อน และผมก็ไม่ซ้ำเติมเพื่อนแค่นั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าทนายตั้มผิดหรือถูกนะครับแล้ววันๆเนี่ยผมก็เอาเรื่องของทนายตั้มมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเอาเรื่องของทนายสายหยุดมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเมื่อวานนี้คุณปานเทพไปออกโหนกระแส นะครับเขาก็พูดในมุมมองของเขาในฐานะเป็นสื่อเขาก็ต้องการทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อพี่อ้อย นะครับก็เรื่องเข้าไปและเมื่อวานนี้หลังจากนั้นทนายสายหยุดก็โต้ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มีการโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมนะครับทนายสายหยุดเขาก็ไม่พอใจที่ว่าทางฝ่ายของคู่กรณีบอกว่าทนายสายหยุดเป็นคนกระดูกคนละเบอร์กับคุณปานเทพความจริงไม่น่าพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันทนายสายหยุดเขาให้สัมภาษณ์อย่างนั้น นะครับมันไม่เกี่ยวนะครับกระดูกคนละเบอร์อะไรต่างๆใครเก่งใครอะไรต่างคุณปานเทพก็เก่งเรื่องสื่อนะพูดนำเสนอให้คนเชื่อนะครับส่วนทนายสายหยุดเป็นทนายก็พยายามทำให้ศาลเชื่อหักล้างพยานหลักฐานสายหยุดก็เป็นคนทนายต่างจังหวัดตรงไปตรงมาเสียงเหน่อนะผมรู้จักทนายสายหยุดมานานแล้วการต่อสู้คดีเขาก็นะรักษาผลประโยชน์ของลูกความคือทนายตั้มเขาจ้างมาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ลูกความก็ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริง นะครับว่าคดีเป็นฉ้อโกงหรือเปล่านะครับ คุณปานเทพก็บอกว่าน่าจะเป็นฉ้อโกงนะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่าง นะครับเรื่อง สัญญาว่าจ้างนะครับเขียนโปรแกรมไอ้ลอตเตอรี่อะไรเนี่ยระหว่างผู้เสียหายกับบุคคลภายนอกไม่มีชื่อทนายตั้มทนายตั้มไปเอาเงินเอาทองเข้าไปได้ไงไปซื้อบ้าน เรื่องนี้ทนายสายหยุดเขาก็ชี้แจงว่านะครับสัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นจากความสมัครใจพอมันเริ่มต้นจากความสมัครใจแล้วมันก็ไม่ใช่การหลอกลวงนะครับมันก็ไม่ใช่การฉ้อโกงประชาชนอันนี้เขาโต้แย้งในลักษณะเป็นนักกฎหมายส่วนคุณปานเทพก็ในลักษณะของสื่อมวลชน นะเพราะฉะนั้นเก่งทั้งคู่ครับนะครับเก่งทั้งคู่คุณปานเทพก็เก่งสายหยุดก็เก่งแต่มันคนละวิชากัน นะคุณปานเทพเก่งด้านสื่อนะครับคุณทนายสายหยุดก็เป็นเรื่องของนักกฎหมายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนฟังแล้วก็ไปคิดเอาเองส่วนคนที่จะตัดสินว่าทนายตั้มผิดหรือถูกคือผู้พิพากษาของศาลซึ่งต้องไปอยู่ในชั้นศาลต้องสืบพยานกันนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณปานเทพก็บอกว่าทนายตั้มเอาเงินไปได้ยังไงนะครับนะทั้งที่ไม่ใช่คู่สัญญาทนายสายหยุดเขาก็ชี้แจงเมื่อวานนี้ก็เพราะ คุณตั้มเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะครับผู้เสียหายเนี่ยมาจ้างเป็นที่ปรึกษาเดือนละ300,000นะครับแล้วก็มอบหมายให้เอาเงินไปจ่ายให้กับคู่สัญญาเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากความสมัครใจนะครับเพราะฉะนั้นทนายตั้มก็คือที่ปรึกษากฎหมายเอาเงินจากลูกความไปจ่ายแต่ไม่ได้จ่ายเนื่องจากมีปัญหาเรื่องผิดสัญญากันจนผู้รับ รับจ้างตามสัญญานะครับมีการไปแจ้งความว่าเบี้ยวไปจ่ายตังค์เท่าไหร่20 ล้านอะไรต่างอันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับที่ทนายสายหยุดเขาชี้แจงมาผมก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับนะเข้าใจนะส่วนเวลาขึ้นศาลแล้วใครจะแพ้ชนะท่านผู้พิพากษาก็ต้องไปชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 อย่าพิพากษาลงโทษจำเลยจนกว่าจะแน่ใจว่าเขาทำผิดจริงถ้ามีข้อสงสัยว่าเขาทำผิดหรือเปล่าก็ให้ยกฟ้องนี่หลักกฎหมายมาตรา 227 วรรค 2นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ชื่นชมทั้งคู่นะเพราะปานเทพก็เก่งเรื่องนำเสนอผ่านสื่อให้คนเชื่อสายหยุดก็สู้คดีเพื่อให้ศาลเชื่อ นะแต่คดีของทนายตั้มนะครับทนายตั้มจะต้องติดคุกหรือไม่อยู่ที่ศาลไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง นะการกินหัวคิวหรือค่าคอมในการซื้อรถเบนซ์จำนวน 1,500,000 บาท คุณปานเทพพูดในรายการโหนกระแสว่ามีการออกใบเสร็จสองใบนะครับนะมีการออกใบเสร็จ2ใบจากโชว์รูมรถแสดงให้เห็นว่าปกปิดอะไรไว้หรือเปล่าเป็นฉ้อโกงหรือไม่ทนายสายหยุดเขาก็แก้ได้อย่างสุดยอดเลยเขาบอกว่าอะไรนะครับตอนที่ให้ไปซื้อรถเนี่ย นะครับก็มีการเสนอราคาทนายตั้มก็เสนอราคาไปยังผู้เสียหายผู้เสียหายพอใจหลังจากนั้นก็ซื้อรถเอามาส่งมอบให้ส่วนสมมุติว่ามีใบเสร็จ2ใบจะใบเสร็จจริงใบเสร็จปลอมอะไรต่างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังเพราะคำว่าฉ้อโกงเนี่ยหลักกฎหมายเนี่ยนะมันจะต้องแสดงข้อความเท็จก่อนที่จะมีการส่งมอบเงินแต่ถ้ามันส่งมอบเงินเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเอาเงินไปใช้มันก็ไม่ใช่ฉ้อโกงอันนี้คือคำชี้แจงของทนายสายหยุดซึ่งสามารถ ตอบโต้อย่างเป็นมืออาชีพเมื่อคืนนี้ผมคุยกับเขาเขาตอบโต้ฮะนะครับคือคำว่าฉ้อโกงเนี่ยต้องหลอกลวงก่อนจนหลงเชื่อหลังจากนั้นส่งเงินส่งทองให้อย่างนี้เรียกว่าฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดเขาให้ไปซื้อรถเสนอราคาเรียบร้อยแล้วแต่เอาเงินไปจ่ายไม่ครบอันนี้มันเริ่มต้นจากความสมัครใจ พอมันเริ่มต้นอย่างนี้มันก็จะไม่ใช่ฉ้อโกงอันนี้เป็นหลักการกฎหมายแบบพื้นฐานเลยเรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบเข้าใจนะ